อ๋อ Catfish Catfish
งามพองามพอสวยงามพอ
โอ้โหตัวนี้
มาแล้วครับ
เกือบสองอ่ะ
สำหรับทริปนี้นะครับเรามีโอกาส ที่จะได้ไปนะครับแม่น้ำเงาอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอน สำหรับการเดินทางของวันนี้นะครับ ที่จริงเราออก จากที่บ้านนะครับอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ออกมาตั้งแต่ ตี 5:30แล้วนะครับ เราจะใช้เวลาการเดินทางเนี่ยประมาณ 6 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าทางอาจจะไม่ไกลครับแต่ทางเป็นทางเขาครับโค้งเยอะ อันตรายมากครับขี่เร็วไม่ได้ครับ ตามที่เราคาดการณ์กันไว้นะครับเราจะถึงที่หมายครับประมาณเที่ยงครับ
ไปเลย สวัสดีครับ
ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงแล้วนะครับ
ครับ
ตอนนี้เวลาประมาณ 11:30 น.นะครับ เราก็เอาของ มาบริจาคให้เด็กๆครับแล้วก็บริจาคให้หมู่บ้านด้วยนะครับที่บ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับ เสร็จจากนี้นะครับเราก็จะขับรถ ลงไปครับที่หมาย ที่เราจะไปพัก กันคืนนี้ครับเดี๋ยวตามไปดูนะครับ แล้วก็มาถึงนะครับหมาย วันนี้นะครับ
ห้ามเข้าไปในเขต
เราอยู่กันที่แม่น้ำเงานะครับโอ้ แต่วันนี้สภาพน้ำค่อนข้างจะแดงนะครับเพราะ มีฝนตกนะครับช่วงประมาณ 2-3 วันที่แล้วนะครับ น้ำป่าก็จะลง แต่ถือว่า ไม่น่าจะมีปัญหาครับสำหรับวันนี้
ดูครับทางเข้าใหม่นะครับ <laughs> ไปครับลุยกันเลยครับ
สำหรับไม้นี้นะครับ เราจะตกแล้วปล่อยอย่างเดียวเลยนะครับ เราจะตกปลาเชิงอนุรักษ์นะครับ
หน้าหมอก
เราจะไม่เอาไปกินครับ แม้แต่ตัวเดียวครับ ตกได้ปล่อยทุกตัวครับ
ไปเหรอ
จากที่เราเดินตีกันสักพักนะครับ
ดีอ่ะ
น้าบอยครับโดนแล้วครับ
กินก็ดีนะตัวเนี้ยไปมั่ว
น้าบอย SP นะครับ ยังไม่รู้ครับว่าตัวอะไรนะครับ
เดินถอย
แต่ตามที่สอบถาม พี่ต้นนะครับ ที่เรามาด้วยกันนะครับ
โอ้
พี่ต้นเขามาหลายรอบแล้วเขาจะบอกว่าจะมีส่วนมากนะครับปลาพวงปลาเวียน
เนี่ยยืนตี
ปลากดหัวเสียมนะครับ แล้วก็กระสูบ แต่ตัวเนี้ย
สอง
กดมากครับ ยังไม่รู้ครับว่าตัวอะไรครับ
สองนี้ตัวเนี้ย
เยอะมาได้สักพักแล้วครับ
มันน่าจะกี่ช่วงเย็นๆไงโอ้มีสองเอ้า เดี๋ยวเยอะเลย บ่ต้องเดินละยืนตีตามเนี้ยปลามันอยู่เนี้ย น้ำมันน่าจะลึกอะตรงเนี้ย ถอยถอยถอย ถอย ใส่ปาก เออเขาเวียน
เป็นปลาเวียนนะครับ ตัวนี้นะครับ ไซส์ประมาณ
ออกซิเจนเข้าก่อนนะ
2 กิโลได้นะครับ ตัวนี้
นี่ในเขตตรงกัน กิโลปลายมั้ยหรอ เกือบสองอ่ะ เนี่ย โอเค ไปยัง
ตายละ
เนี่ย โอ้ ก็ดีอ่ะ นี่
มาแล้วครับน้าใหญ่ปลาเล็กครับตัวนี้ของน้าใหญ่ครับ ทุกครั้งจะได้แต่ปลาเล็กนะครับ วันนี้เปิดหัวครับ กดหัวเสียมครับโทฟี่ของที่นี่ครับ จากที่ดูนะครับไซส์น่าจะประมาณ
ดีนก
เกือบ 2 กิโลได้นะครับตัวนี้
เหมือนเดิม ไอ้ใหญ่ มาแล้วครับ กดหัวเสียมนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยแมง
ไปครับก็ดีนะครับ สำหรับไม้นี้ครับ เหนื่อยก็พักครับ ไม่ต้องไปฝืนตีครับ ถ้ามันไม่กัดนะครับ หลังจากที่รออยู่นานนะครับ
โอ้หัวเสียมเนอะหัวเสียมเนอะโทฟี่นะครับ
ปลาตัวแรก สำหรับวันนี้ของผมนะครับ มาแล้วครับ ปลาตัวแรกสำหรับไม้นี้ของผมนะครับ ปลากดหัวเสียมครับ
ดำลึกครับ <laughs> ดำลึกครับ ก็ได้ก็ดีแล้วจ้ะ โอ้ เฮ้ย
เหยื่อที่ผมใช้ครับก็จะเป็นปักดำลึกนะครับ ขนาด6 เซนนะครับ ไม่ต้องซีเรียสครับเรื่องปลาครับ ตีไปจิบไปครับ เดี๋ยวถ้ามันได้มันก็ได้เองนะครับ หมายสวยครับบรรยากาศดีมาก
เย้ ฟิตออน
นกน้ำเงา
เย้
มาแล้วครับน้านกสะบัดเกต77นะครับ ตัวแรกของวันนี้ครับของน้านก
รุดเหีย
ปลาพวงนะครับ หรือบูมาเซียนะครับ
เอาขึ้นฟังขึ้นฟัง เดี๋ยวสาม
สีสวยมากครับ
ห้าอย่าก็
ปลาที่นี่นะครับ
เกี่ยวเนี่ย บูมาเซีย
เหยื่อที่น้านกใช้ครับ ปักดำลึกเหมือนกันครับ วันนี้ครับนะต้นครับ โดน1ตัวนะครับ โอ้บูมาเซียอีกแล้วครับ ถือว่าเยอะมากนะครับบูมาเซียที่นี่นะครับ
มีสลับลำขนาดเลือดขาย
มาอีกแล้วครับพระเอกของวันครับรู้สึกว่าวันนี้จะฮอตมากนะครับได้ไป3ตัว4ตัวแล้วนะครับ
เย็นนะชัยเหรอ
ใหญ่ปลาเล็ก
ครับใหญ่ครับ แบบเลยนะมัน
หันมาอีกทีนะครับนะนก
โอ้อันนี้มันเบิ่นเลยนี่แว่
สะบัดเกต 77 นะครับ
มาอีกแล้วครับนะนกสะบัดกิจ77ครับ <laughs> น้ำอะไร
เงาครับ
<laughs> งานจีนครับเหยื่อไม่แพงได้ปลาแข็งทุกตัว
ปักดำลึกนะครับได้ผลดีครับวันนี้
โดนแล้วครับเสียบอย บอยเอสพีครับ โอ้โห ปลาห่วงนะครับ โดนครับโดนครับ <laughs> ตัวประกันครับ
ปลาใสปลาใส
จีบก่อน ผมมียอก
ถ้าปลามันอยู่ตรงกินได้อะ
มันกิน อะไรนะหน่วยเมามา แม่น
ได้สุภโชคอะ
ใส่ในหัวนะกัน โอ้โหเสียต้นมาได้อย่างกะโอ้โหเพียงคออ่ะ
ตัดมาช็อตนี้นะครับ โดนอีกแล้วนะครับ ตอนเย็นนะครับ กินดีมากเลยครับ
ปะพวง
ใกล้ๆหัวค่ำครับ
เอาก็เสียต้นตัวน้อย มันตัวน้อยหน่อยนะ
บูมาเซียครับ
มาแล้วครับ ถึงมาแล้วครับ โอ้โห ไอ้
กี่แต้มครับนะวันนี้
โอ้ไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ เบอร์ลองวิ่งเอียด
สำหรับวันนี้นะครับ Day 1แม่น้ำเงาครับ เราจะ พักกันแค่นี้นะครับ จะขึ้นมาทำอาหารกันครับ ตอนนี้เวลา ประมาณ 18 นาฬิกานะครับ ทุกคนเต็มอิ่มกันหมดนะครับ วันนี้ ได้ตัวกันทุกคนครับ สำหรับเมนูครับ อาหารเย็นวันนี้นะครับ หมูย่างนะครับ ฝีมือน้าใหญ่นะครับ สำหรับวันนี้เราขอตัวลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมติดตามชมต่อ EP 2 นะครับ ที่ 2 วัน 1 คืนแม่น้ำเงานะครับ สำหรับวันนี้เราขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
อืม